สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
มีเรื่องหนึ่งที่เคยฝากไปแล้วเมื่อตอนก่อนที่จะเล่าเรื่องที่แล้วแต่เลือกกับทีมงานอยู่ค่ะว่าจะเล่าเรื่องไหนก่อนดีมันเป็นเรื่องที่นิด
อืม อืม อืม
ไปเหมือนกับทัศนศึกษาแต่เป็นที่ อุทยานแห่งชาติอะค่ะเป็นป่า
อืม ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งค่ะ
เออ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  จะเล่าวันนี้หรือจะมาเล่าครั้งหน้า
อันนี้ก็ เอ้ยเล่าเลยก็ได้นี่ขี้เกียจแบบไปรีเรื่องให้กับพี่ทีมงานอีกรอบ
ที่นี่ The Ghost Radio <laughs> จัดมาสิ
เห็น เพราะว่าเห็นทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมไปเร็วจังเรื่องที่สี่มาเดี๋ยวสายที่สี่แถมให้อีกเรื่องนึงเลยค่ะ
อ่า จัดมาอันนี้เป็นเรื่องไม่ต้องเอ่ยชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะ
ไม่เอ่ยเลยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าชาว
โอเคโอเคโอเค
The Ghost นี่ยิ่งกว่านักสืบโคนันเกริ่นไปแค่นิดเดียวคือตามกันไวมาก
เออเก่งจริง จริงจริงแล้วมันมีไอหมวดหมู่นักสืบ The Ghost ด้วย
ใช่ค่ะน่ากลัวมากจริงๆ
<laughs> เออเออ ครับผมมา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 
ค่ะเมื่ออันนี้ย้อนกลับไปเมื่อตอนสมัยนิดเรียนอยู่มัธยมต้นเลยนะคะนี่ย้อนกลับไปนานมาก
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นกิจกรรมที่เขาจะฮิตกันมากของหมวดแต่ละหมวดหมู่ของสายวิชาค่ะจะมีหมวดภาษาหมวดคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาจะฮิตทำเหมือนกับเป็นทัศนศึกษาทำเป็นแคมป์
อืม
ในฤดูการเลือกแคมป์เนี่ยเขาก็จะมีใบมาเลยว่าแคมป์นี้ไปที่ไหนแคมป์นี้ไปทะเลแคมป์นี้ไปภูเขาแคมป์นี้ไปพิพิธภัณฑ์อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ตอนนั้นตัวนิดเองอ่ะไปสะดุดกับแคมป์ของหมวดภาษาก็คือไปที่อุทยานแห่งชาติที่เป็นป่านี่แหละ
ครับ
เพราะนิดรู้สึกว่านี่ที่นี่น่าสนใจโอเคแล้วมันเป็นวิชาที่เราสนใจด้วยเพราะเวลาไปแคมป์เนี่ยมันจะต้องมีการแบบ เล่นเกมมีการเข้าคอร์สเข้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งถ้าจะให้ไปทะเลซึ่งไปกับหมวดคณิตศาสตร์นิดไม่เอา
ครับ
ทีนี้เด็กที่ลงชื่อไว้อะมีทั้งหมด31คนค่ะที่จะไปในวันนั้น
อืม
พอถึงตัดภาพไปถึงวันที่จะเดินทางนะคะ ครูเขาก็เช็คชื่อตอนขึ้นรถ
อ่า
เช็คชื่อครบ31คนเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่ อุทยานแห่งชาติที่นี่
ครับ
อุทยานแห่งชาติที่นี่พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างค่ะจะติดอยู่กับชายแดนของแต่ละจังหวัดประมาณสักถ้านี้จำไม่ผิดน่าจะ3
อืม
หรือ 4 จังหวัดไม่รู้นะ
อืมอืมอืมเอาแค่นี้พอนะกว้างๆนะอืมอืม
ค่ะ กว้างๆเลยพี่แจ๊คหนูรู้ว่านักสืบเขาน่ากลัว
ครับครับ อืมอืม
นิดเนี่ยพอไปถึงปุ๊บ คราวนี้ด้วยความที่ก่อนหน้านี้นิดไปค่ายอีกค่ายหนึ่งที่เป็นค่าย โอ้ตอนสมัยนั้นคือค่ายระดับนานาชาติเลยค่ะพี่
ครับ
แล้วนิดอะซื้อเต็นท์เป็นของตัวเองนิดก็แบบโอ้ย เต็นท์ฉันต้องได้ใช้งานนิดก็หิ้วเต็นท์ไปด้วยไม่รู้แหละมันต้องมีที่กางเต็นท์ละนะ
อืม
พอไปถึง ครูก็แจ้งว่า นักเรียนชายให้กางเต็นท์นอนรอบหอนอน
อืม
ส่วนนักเรียนหญิงให้เข้าไปนอนที่ข้างในหอนอนมันจะเป็นเหมือนกับเป็นตึกแล้วก็มีที่ให้เราปูผ้านอนนะคะ
ครับ ครับ
เหมือนอารมณ์โรงนอน
อืม
ตัวนิดเองก็เลยแบบขอครูว่าครูคะหนูอยากนอนเต็นท์ค่ะหนูเอาเต็นท์มาด้วย
อืม
ครูก็เลยบอกว่ามีนักเรียนหญิงคนไหนอาสาจะนอนเต็นท์กับน้องนิดไหมคะ
อืม
นักเรียนหญิงทุกคนเขาค่อนข้างแบบรักสบายอะค่ะเขาก็ไม่ค่ะไม่ค่ะแล้วครูก็ถามว่านิดนอนคนเดียวได้ไหมลูก
ครับ อืม
สบายมากค่ะครูตอนหนูไปค่ายนั้นหนูก็นอนคนเดียวค่ะ
ครับ
ครูเลยจัดให้ค่ะ ทีนี้ตรงหน้าตึกอะมันจะมีฝั่งตรงเป็นฝั่งปีกซ้ายใช่ไหมคะ
ครับ
ครูก็เลยเอาเต็นท์นิดอะ ไปตั้งไว้เยื้องฝั่งปีกซ้ายแล้วก็เอาเต็นท์ผู้ชายล้อมรอบ
ครับ
ก็คือเต็นท์นี้จะอยู่เป็นโดดเดี่ยวตรงหน้าตึกแล้วก็ผู้ชายล้อมรอบ
อืม
กลางคืนก็จะมีครูฝึกที่เขาเป็น ทหารนะคะของตรงหน่วยงานตรงนั้นอะคอยเดินตรวจตาให้พร้อมกับครูที่เป็นครูเวร
ครับ
ทีนี้ตอนที่พวกนี้ไปเนี่ยเป็นช่วงเข้าหน้าหนาวค่ะ ซึ่งลมตอนหน้าหนาวเนี่ยมันจะแรงมากโดยเฉพาะบนภู
ครับ
เต็นท์นิดมันจะเป็นลักษณะเหมือนหมวกแก๊ปอะค่ะก็คือเป็นตัวโดมที่เป็นหมวกแล้วก็มีขายื่นออกมาเอาไว้แบบนั่งเล่นนั่งปิกนิกได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่ด้วยความที่นิดเป็นคนที่แรงน้อยตอนปักเสาเต็นท์สองขานั้นน่ะนิดปักไว้แบบหลวมๆกลางคืนพอลมกลางคืนลมหนาวพัดมาค่ะไอ้ผ้าเต็นท์ตรงนั้นน่ะก็พัดสวัยปลิวดังผึบพับผึบพับผึบพับแล้วเสามันก็ตีเต็นท์ดังแบบตึบตึบตึบนิดก็เลยแบบตื่นกลางดึกเลย
อืม อ้อ ครับ ครับ
แล้วนี่ก็รู้สึกว่าโอเคฉันจะต้องไปเก็บเอาผ้าเนี่ยขึ้นหรือปักเสาใหม่
อาๆ
ในจังหวะที่นิดลุกและกำลังจะเปิดซิปเต็นท์ออกไป
อา
นิดก็เห็นเงาคนยืนอยู่ข้างเต็นท์นะคะ
อา
คือจุดกลางเต็นท์เนี่ยเขาไม่ได้มืดสนิทเขาจะมีไฟสปอตไลท์สลัวสลัวให้แต่ละจุดอยู่ให้พอเห็นแบบเห็นทางเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
นิดก็เห็นเป็นเงาคนยืนนิดก็เลยคิดว่าอ๋อครูเวรหรือเปล่าหรือว่าครูฝึกมาหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วนิดก็แบบหยิบแว่นมาใส่เพราะว่านิดสายตาสั้นใช่ไหมคะนิดก็หยิบแว่นมาใส่แล้วนิดก็พยายามแบบลืมตามองเพราะเราเพิ่งเมาขี้ตาตื่นขึ้นมา
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเงาที่นิดเห็น นิดไม่ทราบเพศว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ผมเขายาว
อืม
ยืนอยู่หน้าเต็นท์ยืนเฉยๆยืนนิ่งๆอะค่ะ นิดเข้าใจว่าเป็นครูเวรและกำลังจะเปิดซิปเต็นท์ออกไปเพราะว่าซิปเต็นท์นี้มันจะมีเป็นเต็นท์ตรงซิปประตูเราก็จะมีซิปหน้าต่างใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
กำลังจะเปิดซิปหน้าต่างออกไปทักทายครู
อืม
แต่ความช่างสังเกตของเราช่วยชีวิตเราไว้หรือเปล่าไม่รู้
อาอา
ลมแรงขนาดนั้นแต่ผมคนที่ยืนอยู่ข้างนอกไม่มีปลิวไม่มีสยายไม่มีกระจายแบบทิ้งดิ่งเหมือนไม่ใช่ผมคนเลยค่ะพี่แจ๊ค
อา ผมนิ่งๆอย่างนั้นเลยนะ
นิ่งๆเลยค่ะทั้งที่ตัดภาพไปที่ประตูเต็นท์นิด
เออเออ เออ
แทบจะปลิวหลุดลงภูไปแล้วค่ะ
เออเออ
นี่ก็เลยอ่ะ ครูทำไมผมนิ่งจัง
ครับ
ค่อยๆถอยตัวจากหน้าต่างเข้าตรงกลางเต็นท์เอาผ้าห่มคลุมขา
อืม อืม ครับ
แล้วก็นั่งคิดว่า จะออกไปดีไหมวะ
อืมอืมอืม
แล้วพอนิดคิดได้แบบสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันมีสิ่งที่ย้ำเตือนว่าอย่าออกไปก็คือ
ครับ
คนที่อยู่ตรงนั้นนะคะเขาค่อยๆนั่งย่อลงมาข้างๆเต็นท์ตรงที่เป็นหน้าต่างอ่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
แล้วเขาก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆตรงหน้าต่าง
ครับ
แต่ความด้วยเต็นท์มันทึบเนี่ยค่ะเราไม่เห็นว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแต่เห็นแค่ว่าเงาเขามันตั้งอยู่ข้างๆหน้าต่าง
อืมอืม
เห็นแบบนั้นปุ๊บ คุมโปงเลยค่ะพี่แจ๊ครออะไรล่ะ
ครับ
คุมโปงแล้วนอนขดแบบให้ตัวเองอยู่กลางเต็นท์ที่สุดตอนนั้นคือมีมโนนึกด้วยว่าจะมีมือลอดเข้ามาใต้เต็นท์แล้วมากระทุ้งหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม
พยายามนอนนิ่งๆแล้วก็แบบพุทโธพุทโธพุทโธในใจ นิดคิดว่านิดน่าจะใช้เวลาไปสักพักหนึ่งกว่าจะหลับเคยมีคนถามว่าเวลากลัวผีทำไมนอนหลับได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
เวลาเรากลัวผีเราจะมีใจจดใจจ่ออยู่กับสักอย่างนึงอย่างนิดอย่างเงี้ยอันนี้จะพุทโธพุทโธมันเหมือนเป็นการนับแกะ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆมันก็หลับไปเลยให้นิดหลับเถอะอย่าให้นิดอยู่เผชิญหน้ากับ
อาอา
คนผมฟูข้างนอกเลย
ครับ
ก็สักประมาณตี 4อะค่ะเขาก็จะมีการเดินปลุกเพื่อที่จะให้เราไป ออกกำลังกายเหมือนไปแบบกายภาพ
อืม
ออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ซึ่งพอนี้ตื่นนี่ก็ถือขันกับแปรงสีฟันกะจะไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนแล้วค่อยไปแอโรบิกแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำแบบนั้นคือเขาไปเลย
ครับ อืมอืม
ในระหว่างที่นิดเดินไป ตามทางมันก็จะเป็นหินปูทางใช่ไหมคะแต่ข้างๆเป็นดิน
ครับ
พอนี้เดินไปเสร็จปุ๊บนี่ก็เดินก้มมองทางค่ะที่เป็นคนชอบก้มมองทางไม่ชอบมองข้างหน้าตรงๆนี่ก็หันไปเห็นข้างๆทางที่มันเป็นดินนะคะ
ครับ
ลักษณะ เป็นเหมือนมือโผล่ขึ้นมาจากดิน5 นิ้วขาวๆซีดๆโผล่ขึ้นมานี่ก็มองแต่นี้ไม่ได้คิดอะไรนี่ก็แปรงฟันกลับมาแต่ตอนขาเดินกลับมานี่ไม่เห็นแล้ว
อืม อืม ครับ ครับ
นี่ไม่เห็นมือนั้นแล้ว พอออกกำลังกายเสร็จ กำลังกินข้าวแล้วพอกินข้าวเสร็จนิดก็เลยไปถามคนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่นั่นนะคะที่เขามาดูแลนี่ก็ถามว่าครูคะอยู่นี่มีพืชพันธุ์สักอย่างไหมคะที่สภาพเหมือนมือคนนะคะมี
เออเออ
ห้าแง่งแล้วก็ขาวๆหน่อย
ครับ
ครูเขาก็บอกว่าเฮ้ยแถวนี้ ผมไม่เคยเห็นพืชแบบนั้นนะแต่ถ้าจะมีอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่าเห็ดมือผีนะหนู
อ่า อ่า เออใช่
เห็ดมือผีมันจะเป็นขาวๆแล้วขึ้นมาจากดินหนูอาจจะเห็นเห็ดมือผีก็ได้
อืมอืม
อ๋อใช่ไหมคะแล้วมีใครไปเก็บเห็ดออกจากตรงทางเดินไหมคะครูหนูเห็นมันขึ้นอยู่ต้นนึงแล้ว
ครับ
หนูว่ามันแปลกดีอะค่ะ ครูก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าทุกคนเขาก็มารวมกันที่ลาน ครูเห็นหนูนี่แหละที่เดินมาแปรงฟันตอนเช้าแล้วก็ต้องมีครูเวรมายืนเฝ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
นิดก็เลยบอกอ๋อสงสัยมันคงมีเด็กสักคนตอนไปเข้าห้องน้ำเดินพี่เลนเตะไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืมอืม
นี่ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ไปทำฐานนู่นฐานนี่ตัดกระดาษท่องภาษาอังกฤษท่องภาษาจีน เสร็จมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ให้ทำ
ครับ
ก็คือกิจกรรมเดินเขาค่ะ
อืม
ตัวกิจกรรมเดินเขาเนี่ยจะเดินข้ามภูภูหนึ่งซึ่งมีระยะทางประมาณถ้านี่จำไม่ผิดน่าจะ9 กิโลนะคะ
ครับ
หรือประมาณนี้แหละแล้วเสร็จแล้วก็คือทางเดินอ่ะมันไม่ได้ซับซ้อนคือเขาจะขึงเชือกให้เดินตามทางเลยค่ะ
ครับ
คือทางมันเป็นทางที่คนเดินอยู่แล้วทางมันก็จะแปลนเรียบๆหน่อยแต่ว่าข้างๆก็เป็นทางแบบเป็นหุบเหวลงไปอะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ก็เราต้องเดินระวังหน่อยพยายามจับเชือกไป นิดเนี่ยเป็นคนเดินรั้งท้ายเพื่อน
อืม
เพราะว่าตอนที่เดินไปได้สักประมาณครึ่งทางอะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
นิดเกิดอาการปวดท้องโรคกระเพาะขึ้นมาเลยทำให้นิดต้องเดินรั้งท้ายเพื่อนเพราะว่าเดินช้ากว่าเพื่อน
อืม ครับ
ในระหว่างที่เดินไปนิดก็ปวดท้องนิดก็เดินกุมท้องอะค่ะทีแรกนิดก็ถามครูว่า ครูคะ หนูเดินกลับทางเก่าได้ไหมคะหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดท้องมากเลยครู
อืม
ครูก็เลยบอกว่า ทางไปกับทางกลับระยะทางเท่ากันเลยเดินไปทางนี้ดีกว่าจะได้ลงถนนใหญ่จะได้ไปเจอเพื่อนด้วยหนูเดินกลับทางนั้นหนูไม่เจอใครนะลูก
ครับ
อ่ะเสร็จปุ๊บนิดก็เลยอ๋อโอเคค่ะครูแต่หนูเดินตามกลุ่มไปแล้วกันแต่นิดไม่รู้ว่าแบบมีใครเดินปิดท้ายหรือเปล่านะคะแต่ซึ่งจริงๆมันควรจะมีถูกไหมพี่แจ๊คเพราะว่ามันเป็นเด็กเดินอะ
ครับ อืมอืมถูก
พอถึงจุดหนึ่งที่นิดปวดท้องไม่ไหวนิดก็เลยหยุดเดินแล้วก็นั่งยองๆลงแล้วก็กุมท้องแล้วพอเรากุมท้องเสร็จปุ๊บเราก็เงยหน้าขึ้นไปมองฟ้ามองอากาศใช่ไหมคะว่าเอ้ยแดดมันร้อนหรือเปล่าอะไรยังไงบนนั้นมีต้นไม้ไหม
ครับ อืม
แล้วก็แบบเอาหลังพิงก้อนหินนะคะแล้วก็กุมท้องแล้วเงยหน้าขึ้นไปมอง
ครับ
เท่าที่นิดจำได้ในป่าบริเวณนั้นตรงขอบที่คนเดินกันนะคะส่วนใหญ่ไม่มีสัตว์ป่านะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แต่นิดอะเจอสัตว์ป่าที่แปลกมากอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
สัตว์ตัวนั้นเป็นลิงค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เป็นลิงที่แขนขายาวเหมือนชะนี
อืม
แต่สิ่งที่แปลกคือลิงตัวนั้นผมยาว
อืม ผม
ขนบนหัวมันยาวอะ
เออ เออเออ
ยาวลงมาประมาณเท่ากลางหลังมันอะ
เออ
แล้วมันก็นั่งเกาะอยู่บนต้นไม้แล้วมันก็ก้มลงมามองเราอย่างเงี้ยนิดก็
เออเออ
ลิงอะไรอะแปลกจังเลย
เออ
เราไม่ได้เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ป่าด้วยเราก็เลยแบบอ้าวสงสัยเป็นลิงข้างบางชะนีแถวนี้แหละเอาเดินต่อดีกว่า
ครับ
นิดก็เดินไปในระหว่างที่เดินนะคะในป่ามันเงียบอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่แจ๊คนอกจากจะได้ยินเสียงเพื่อนคุยกันจอแจไกลๆเราก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ
ครับ
เวลามีสัตว์อะไรกระโดดไปตามพุ่มไม้ค่ะดังฟึบ
อืมอืม
ฟึบ นิดก็นึกว่าเสียงกระรอกแต่เสียงมันหนักกว่ากระรอกเราก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองอีกก็คือค้ำเชือกแล้วมองขึ้นไปอีก
ครับ
ลิงตัวนั้นกระโดดตามมาตลอดทางเลย
อืม
กระโดดแบบสลับซ้ายทีขวาทีแต่คือเขาอะตามเราแน่นอน
ครับ
นี่ก็ ทำไมลิงมันตามวะหรือว่าลิงมันอาจจะได้ของกินจากนักท่องเที่ยวหรือเปล่ามันเลยคิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าแต่ที่นี่มันก็ไม่มีคนมาเที่ยวเยอะขนาดนั้นความคิดมันตีกันในสมองค่ะแต่เราก็รู้สึกว่า
อืม
เราต้องรีบเดินลงเขาไปให้ได้ก่อนที่เราจะไส้ขาดตายหรืออะไรสักอย่างหรือแบบ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นอะนอกจากที่นิดจะปวดท้องโรคกระเพาะแล้วอะนิดยังเป็นประจำเดือนด้วยค่ะพี่แจ๊คมันเลยยิ่ง
อืม
ปวดชนปวด
ครับ
มันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่หน้านิดก็ซีดลงไปทุกที จนแบบจุดจุดนึงแล้วอะ เราเหมือนจะหน้ามืดตกตรงไหล่เขาไปอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีครูฝึกผู้ชายที่เขาเป็น ใส่ชุดเหมือนเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ครับ
เขามาจับเราไหวไหมหนู รีบเดินนะรีบเดินลงไปจากเขารีบเดินลงไปให้ทันเพื่อนนะ
อา อา
มันจะเย็นแล้วรีบเดิน
ครับ
เดี๋ยวมันมืดก่อน นิดก็เลยแบบเดินเดินพยายามเดินให้เร็วขึ้นแล้วก็แบบจิบน้ำไปตลอดทางเพื่อแบบลดอาการแสบท้องอะค่ะ
ครับ
แต่ตลอดทางที่เราเดินอะแล้วครูเขาก็ยังมารีบเดินนะลูกนะรีบเดินเสียงไอ้ฝึบฝึบฝึบเนี่ยยังตามมาอยู่นะคะพี่แจ๊คไม่ได้ลดละเลย
อืมอืม ครับ
จนกระทั่งนิดเห็นพื้นที่เป็นพื้นลาดยางที่เป็นพื้นถนนนะคะนิดก็ลงไปนั่งกับที่เลย แล้วครูเขาก็หันกลับมาเอ้ายังเหลือนักเรียนอีกคนเหรอ
อืม
เอาครูนึกว่า หนูเดินลงกลับไปทางเก่าตั้งแต่ตอนที่หนูบอกว่าหนูปวดท้องแล้วนะ
เออเออ
ตอนครูนับคนคนก็ครบนะแล้วครูเขาก็เหมือนกับสับสนนะคะที่บอกว่าอ๋อหนูเดินช้าเหรอคะครูไม่เป็นไรมีครูฝึกเดินตามหนูมาอีกคนนึงอยู่ค่ะครูไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับ อืม
ครูเขาก็มองหน้ากัน ครูฝึกไหนอ่ะ
อืม
ครูเป็นคนสุดท้ายที่ลังท้ายกลุ่มนะ
อ้าว
นี่ก็อ้าวแบบนั้นค่ะพี่แจ็ค
เออเออเออ
นี่ก็นั่งอยู่กับพื้นนี่ก็อ้าว ครูก็บอกว่า ครูผู้ชายคนนึงก็เลยบอกครูผู้หญิงว่าอาจจะเป็นครูฝึกที่เขาเดินตามเรามาอีกทีนึงก็ได้มั้งไม่มีอะไรหรอก
ครับ
นี่ก็พยายามไม่คิดอะไรเพราะตอนนั้นเราปวดท้องอยู่ไม่มีปัญญาคิดเรื่องอื่นนอกจากจะพาตัวเองกลับไปกินยาแล้วก็นอน
อืม
ค่ะพี่แจ็คแล้วเสร็จแล้วทีนี้ พอหลังจากที่นิดพักผ่อนในเต็นท์ พอหลังจากที่ทุกอย่างมันเคลียร์เสร็จนิดก็เลยไปถาม คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ตอนกินข้าว นิดก็ถามว่าครูคะเราจะเรียกครูฝึกที่นั่นว่าครูนะคะ
ครับ
ครูคะหนูถามหน่อยในป่านี่มีลิงไหมคะครู ก็มีสัตว์เล็กๆนะลูกนะแต่ไม่มีสัตว์ใหญ่พวกเสือพวกอะไรอย่างนี้ไม่มีแต่พวก
อืม
ลิงพวกกระรอกแบบนี้มี
ครับ
ครูคะมีลิง สายพันธุ์ไหนไหมคะครูที่ขนมันจะยาวๆ ขนยาวๆขนยาวแบบไหนยาวทั้งตัวเหรอหรือว่ายังไงลูก ยาวแค่หัวค่ะครู
อืม
ยาวแค่หัวแล้วขนส่วนอื่นสั้น
ครับ
แล้วหน้าตามันเป็นยังไงอะลูก หนูไม่ได้เห็นหน้าค่ะครูมันโดดอยู่บนคบไม้สูงมากเลยหนูหันขึ้นไปคือหนูเห็นชัดสุดคือขนมันเลยค่ะครูขนบนหัวมันยาว
ครับ
ครูอีกคนนึงก็เอาไหล่สะกิดครูคนที่หนูคุยอยู่ด้วยอะ กองกอยกองกอย
เออเออ
เขาพูดคำนี้เขาพูดกองกอยนี่ก็อะไรวะแล้วครูก็สะกิดเพื่อนเฮ้ยอย่าไปแกล้งเด็กมัน
อืม ครับ
มันไม่มีอะไรหรอกลูกก็คงเป็นลิงในป่านั่นแหละ เขาให้คำตอบหนูมาอย่างนี้ค่ะแล้วหนูก็ยังคาใจจนกระทั่งไปเที่ยวที่อื่นจนนั่งรถขึ้นไปจนแบบ
อืม
มันคืออะไรอ่ะพี่แจ็คไอ้ที่โดดตามเราอ่ะหนึ่งแล้วนะที่หนูสงสัยไม่ใช่สิเป็นเรื่องที่สองและจาก
ครับ
ที่มายืนหน้าเต็นท์หนูอ่ะ
อืม
และอย่างที่สาม ที่สงสัยที่สุด พี่แจ็ครู้ไหมคะว่าการเช็คชื่อบนรถทัวร์ที่ไปอ่ะ
ครับ
เขาใช้วิธีการขานชื่อ
อืม
ชื่อมีทั้งหมด31ชื่อใช่ไหมคะพี่แจ็ค
อืมอืม
ตอนเรียกขาน ครบทุกคนแต่วันสุดท้ายที่จะกลับครูนับคนที่ขึ้นรถแบบนับเป็นจำนวนคนแบบ1 2 3
อ่าอ่า
ปรากฏว่านับได้30คนค่ะพี่แจ็คหายไปหนึ่ง
เฮ้ย อ้าวแล้วตอนขานชื่ออ่ะ
ขานชื่อขานครบค่ะทุกคนได้ยินทั้งรถว่า31คนเด็กหญิง1
เออ
2 3 4 5 จนถึง31มีคนขานครบ
เออ ที่สำคัญคือชื่อไงเออ
พี่แจ็คแต่นับคนขึ้นรถอ่ะมี30คน
เออ เฮ้ย เออ
ทีนี้ครูที่เป็นผู้หญิงเขาก็เลยมาเช็คใบรายชื่อค่ะว่าทำไมตอนขานชื่อไล่ลงมาได้ถึงเลข 31แต่ทำไมตอนที่นับมันได้ 30ครูอีกคนนึงก็เลยเดินมาแล้วก็พูดว่า
อืม เออ ถูก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันลืมบอก
อืม
นักเรียนน่ะที่ลงชื่อไว้31คนใช่ไหม
อ่า
มันมีคนนึงป่วยกระทันหันก็เลยไม่ได้ไปกับเรา
อ้าว ครับ
แล้วคนที่ขานชื่อครบ31คนคืออะไร
แล้วแน่นอนว่าชื่อใครชื่อมันถูกไหมเวลาขานชื่อเนี่ยเขาต้องเรียกชื่อนามสกุลเด็กหญิง
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่นามสกุลนี่แล้วมีคนขานว่ามาค่ะ เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เออเออ
ครบ 31คน
เออ
นิดคิดว่ามันเกิดขึ้นจากตอนวันที่ครูเรียกทุกคนขึ้นรถ
อืม อืม
ครูพูดว่า นักเรียนทั้งหมด31คนขึ้นรถได้
อ่า
แต่จริงๆแล้วนักเรียนมี30คน
แล้วอีกหนึ่งคนตรงนั้นมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างหรืออาจจะไปตรงกับ นักเรียน บางอย่างเขาเลยตามขึ้นมาบนรถ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วนิดก็เดาอันนี้เดาเองนะพี่แจ๊คหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้ว
อืมอืม อืม
นิดเดาว่าคนที่ยืนหน้าเต็นท์นิดอะ
อืม
เป็นเด็กคนที่31
อืมอืม
เพราะเหตุผลที่ว่า ครูจัดห้องนอนให้เด็กผู้หญิงข้างในนั้นทั้งหมด
อืม
แล้วแต่ละคนก็นอนที่เดียวเดียวเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
เต็นท์ผู้ชายนอนกันเป็นคู่มีเต็นท์นิดคนเดียวที่เป็นเต็นท์ส่วนตัวแล้วนิดนอนคนเดียวเพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนมานอนด้วย
อืม อืม ครับ
นิดคิดว่า เขาอะไม่มีที่นอนเขาเลยมาหานิด
อืมอืม ครับ คือถ้าจะมองว่าเป็นคนเป็นเพื่อนเป็นใครก็แล้วแต่มายืนตรงนั้นก็มองได้แต่สิ่งที่คุณนิดเล่าให้พวกเราฟังแล้วครับสังเกตง่ายๆว่าตอนนั้นเนี่ยลมมันแรงเหลือเกินขนาดเต็นท์เนี่ยยังกระพือ แต่คุณนิด
ใช่ค่ะ
ยังสังเกตเห็นว่าเงาที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยลมข้างนอกมันก็แรงทำไมผมคนเนี้ยที่เป็นผมยาวๆอ่ะมันไม่มีอาการปลิวไปตามลมเลย อันนั้นน่ะผิดปกติ
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊ค
เอ อนะฮะเป็นไปได้ไหมครับว่าตอนที่คุณครูเรียกอ้าวนักเรียนทั้ง31คนขึ้นรถตรงนั้นเนี่ยบังเอิญอันนี้ผมพูดถึง เรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องผีเรื่องสางไปเลยนะ มีวิญญาณของเด็กคนหนึ่ง กำลังอยู่ในห้วงตรงนั้นพอดีแล้วถูกคุณครูเนี่ยเรียกขึ้นมาบนรถ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
คิดว่าใช่เพราะว่ารุ่นนี้อะเป็นรุ่นที่
เออเออ อืม
เขายกเลิกกันไว้ผมยาวไปแล้วค่ะคือโรงเรียนนี้สมัยก่อนอะรุ่นพี่ไม่รู้กี่สมัยอะเคยไว้ผมยาวได้
อืม อืมอืม ครับ
แล้วทีเนี้ยพอมากฎใหม่โรงเรียนเขาสั่งตัดผมสั้นหมดเลยค่ะ
อืม
นิดเลยคิดว่าเนี่ยเขาอาจจะเป็นรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่ยังวนเวียนในโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนนี้ก็
ครับ อืม
ค่อนข้างขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่ หลอนประจำจังหวัดเหมือนกันค่ะพี่แจ็คไม่ได้ธรรมดาเลย
อืมอืมอืม ครับ
นิดก็เลยคิดว่ารุ่นพี่น่าจะอยากไปเที่ยวด้วยนั่นแหละค่ะ
เออ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมดและอีกอย่างคือสถานที่ด้วย เออองค์ประกอบอะผมว่ามันพอดีกัน ถูกไหม ไอสถานที่ต่างๆไอจุดหมายปลายทางเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันประจวบเหมาะกัน
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือ เจ้าหน้าที่อ่ะ คนที่อยู่หลังคนสุดท้ายอ่ะ ใคร
นี่ไม่แน่ใจนะพี่แจ๊คเพราะหลังจากที่ลงมาคือนิดก็เดินเข้าเต็นท์ไปเลยอะค่ะแล้วคราวนี้เจ้าหน้าที่เขาจะมีการผลัดเวรกัน
อืม อืม ครับ อืม
เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่แบบเขาเดินลังท้ายนักเรียนเพื่อที่จะแบบไล่ดูว่าคนหมดหรือยังหรือเปล่าหรือว่า
อืมอืม
เขาเป็นใคร
ก็ใช่อะดี
เขาเป็นคนหรือเขาเป็นอะไรอันนี้นิดก็หาคำตอบตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน
เออ แต่ทั้งหมดเลยมันเกิดขึ้นในสถานที่แบบนั้นน่ะผมว่าอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้คุณนิด
ใช่ค่ะ
เออนะครับโอเคคุณนิดนั่นคือทั้งสองเรื่องนะทั้งเรื่องแม่อีกคนแล้วก็นี่ฮะทีมงานตั้งชื่อให้เลยอุทยานสยอง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณเช่นกันคุณนิดที่มาเล่าทั้งสองเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะเหมือนเป็นการมาแก้มือรอบก่อนทุกคนบอกว่าไม่น่ากลัวแต่นี้ขอบอกเหตุผลที่เราไม่น่ากลัวในคราวก่อนหน่อยแล้วกันนะคะ
อืม อืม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 
มันด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อนนิดคนที่นิดเล่าถึงเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผีแบบกลัวแบบหัวหดหัวแหกมากพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แล้วตัวนิดเองอ่ะเชื่อว่าเขาอาจจะฟังอยู่
อ่า
แล้วทุกครั้งที่นิดเล่าเรื่องผีเขาจะขยับพี่อย่าเล่าน่ากลัวที่หนูกลัวแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขานิดก็เลย
อ่า ครับ
โอเคฉันเล่าแบบเฮฮาเพื่อนสาวเมาท์มอยไปเลยเธอจะได้ไม่กลัวด้วยอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยมาขอแก้มือสองเรื่องวันนี้
อ่า เออ ได้เลยนะฮะจริงๆแล้วเล่า น่ากลัวไม่น่ากลัวก็ตามสไตล์ของคุณนิดเลย นะแล้วก็ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะ
ได้ค่ะขอบคุณพี่แจ็คมากค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณเช่นกันครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ